เอ่อเอาละกลุ่มนี้ก็ถือว่าโอเค ทีนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ค่อยดีเหมือนกันครับพี่เปียกคือพวกค้าปลีกนะฮะพวกค้าปลีกผมเปิดกราฟเดือนเลยครับ
ครับ
ไล่มาตั้งแต่ตัวใหญ่สุดนะ
ครับ
ซี พี โอ เลยครับ อ่ามันเกิดอะไรขึ้นครับพี่เปียกมันไม่ตอบรับ เอ่ออะไรนะฮะไอ้ นโยบายเอ่อพรรคการเมืองเขาก็หาเสียงกันอยู่ตอนนี้
คือคือผมเรียนตามตรงนะตัวอย่างอย่างการค้าภายในประเทศการบริโภคในประเทศเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่ามันมันอ่อนตัวลงอะหมอ
ครับ
คำว่าอ่อนตัวลงหมายถึงว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี ประชาชนโดยรวมเนี่ยรายได้ไม่เพิ่มไม่เพิ่มขึ้น
อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นยอดขาย ของ ซี พี โอ คือเซเว่นเนี่ยมันไม่น่าจะจะโตมากนะ
ครับ
เราไปดูตัว ตัวเขาเขาจะมีตัววัดนะครับ เอ่อ same store sales growth เนี่ยคือในแต่ละแต่ละปีเนี่ย สาขาเดิมเนี่ยที่ตั้งไว้เนี่ยมันโตขึ้นไหม
อืม
โดยรวมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็จะมีผลตั้งแต่ ซี พี โอ นะครับ ซี พี Extra บี เจ ซี ที่เป็นใน Big C อะครับ
ครับ
มาไปทั้งเซตเลย พวกนี้ต้องรอให้เศรษฐกิจโดยรวมฟื้นตัวซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าผลการเลือกตั้งจะออกมายังไงนะครับแล้วก็ การกระตุ้นเศรษฐกิจในในฝั่งของลาดย่าเนี่ยอย่างอย่างตัวคนละครึ่งนะครับ
อืม
คนละครึ่งส่วนตัวผมมาใช้ที่ตลาดนะ
ใช้ที่ตลาดฮะเป็นร้านค้าเล็กๆเอ่อ
ผมไม่ได้ไป เออผมไม่ได้ ผมไม่ได้ไปใช้ ซี พี โอ อ่ะผม ผมก็เลยไม่แน่ใจมันมันต้องรอให้ภาพใหญ่มันฟื้นตัวซึ่งผมคิดว่ายากเหมือนกันนะสำหรับ จี ดี พี ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่คนเขาคาดกันไว้ในปี ปีนี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ยังเหนื่อยอยู่ครับ
มันน่ามันน่าซื้อลงทุนไหมพี่เปียกมาถึงจุดนี้แล้วนี่
น่าซื้อตรงที่เราจะซื้อตามเทคนิคครับแต่ว่าสัญญาณทางทาง fundamental ยังไม่ support
อืม
มันไม่มันไม่เหมือนโรงพยาบาลที่ พอลงลงถึงจุดที่ทางเทคนิคแล้วเนี่ยเรา support เรารู้ว่ายังไงคุณก็ไม่เจ๊งยังไงคุณยังไงคนก็เจ็บป่วยยังไงคุณก็ต้องใช้มัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่โตแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดแบบครับ ต่ำอะไรไปเยอะครับอันนี้ตัว ซี พี โอ ซี พี Extra หรือ บี เจ ซี เนี่ยมัน ข้างหน้าเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจหรือการขยายตัวทางภาค ที่เป็นแรงงานก็ตามอะไรเงี้ยนะครับตัวเลขรายได้มันยังไม่มันไม่เห็นสัญญาณที่ปลายอุโมงค์
อืม
ผมก็ก็รอรัฐบาลใหม่มันต้องรอรัฐบาลใหม่ซึ่งมันจะเข้ามารัฐบาลใหม่จะเข้ามาก็นู่นนะครับมิ
ก็
quarter สองไปแล้วนะ
ครับ อ่าก็ดู
กว่าจะเริ่มทำงานก็ quarter สามอะไรเงี้ยครับมันดูแล้วมันยังไกลอยู่อะ
อืม อันนี้เบอร์รี่ยุคเกอร์นะครับ
แต่ว่าถ้าคนจะซื้อยาวๆสมมตินะจะซื้อแบบชอบ ซี พี โอ จะเก็บยาวๆเก็บได้เลยแต่ว่า น่าจะต้องแบ่งถึงสิบไม้นะสำหรับ ซี พี โอซี
ครับ
พี Extra หรือ บี เจ ต้องอาจจะต้องถึงสิบไม้
เนี่ย บี เจ ซี ก็ลงไม่หยุดเลยครับพี่เปียกลงไม่หยุดเลยหลุด
ครับ
หลุด สิบสี่บาทแปดสิบ อันนี้แนวรับเดิมนะฮะ เนี่ยไม่รู้มันจะมันจะถึงสิบบาทหรือเปล่าเนี่ยฮะนี่ครับแนวรับถัดไปอยู่สิบบาทสิบเอ็ดบาทนะแนวรับถัดไป
อืม อืม
<laughs> เวลานี้เดาไม่ได้เลย
คือมันมันพูดยากเพราะว่า เพราะว่าถ้าเราจะลงทุนในกลุ่มนี้เราก็จะเลือก ซี พี โอ ก่อนนะครับ
ครับนะฮะ
ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ไม่ได้ถูกเลือกอ่ะมันก็เลยมีแรงขายเยอะเลย
ครับ ซี พี เอ็กซ์ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ลงไม่หยุดเหมือนกันนะนี่ฮะ แนวรับก็ สิบสองจุดแปด นะครับแนวรับ สิบสองจุดแปด นี่ก็ใต้เส้นสองร้อยนะครับ ใต้เส้นสองร้อยมัน
ใช่ซี พี Extra ก็ คนซื้อก็จะเป็นร้านค้าไงหมอมันมันเขาก็ไปซื้อของใหญ่หน่อยถูกหน่อยแต่ว่าร้านค้าตอนนี้
อืม
ร้านอาหารร้านอะไรพวกนี้มันก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็เหนื่อยหน่อยนะตอนนี้สัญญาณถ้าถามผมนะ
ครับ
สัญญาณปัจจัยพื้นฐานยังยังไม่มียังไม่รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นเนี่ย
อืม
ก็เหลือแค่ว่าราคาที่ลงมาเราชอบไหมถ้าจะเก็บสิบไม้ก็ทยอยเก็บไปแล้วกัน
ครับตัวกลาง
แต่ยังไม่มียังโอกาสฟื้น
ครับ ตัวกลางๆหน่อยที่เป็นพวกเอ่อบ้านเรือนซ่อมบ้านพวกโฮมโปรพี่เปียกมองว่าไงฮะ เหมือนกันนะฮะ
ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยดี
กราฟเหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันนะครับเหมือนกันเหมือนกัน
นะฮะ
อย่างเราไม่ค่อยมีตังค์เราก็ยังไม่มีอารมณ์ซ่อมบ้านอันไหนอันไหนทนได้ก็ทนไปก่อนถูกไหมครับ
<laughs> ครับนี่ฮะนี่ครับกราฟ global ก็เหมือนกันนะนี่ฮะ เหมือนกันหมดทุกตัวนะฮะ
เหมือนกันนะครับเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดครับพวกนี้ถ้ารอถ้ากำลังซื้อในประเทศไม่มามันซื้อยากครับ
นะฮะแล้วก็ดูโฮม ครับ ผมให้ดูภาพรวมทุกตัวเลยจะเห็นว่ามันอยู่ที่ มันอยู่ที่จุดก็เรียกว่า oversold ในกราฟเดือน เหมือนกับกลุ่มโรงพยาบาลคือณตอนนี้นะฮะหุ้นที่อยู่ oversold ในกราฟเดือนโซนนั้นน่ะมีอยู่สอง
ครับ
sector เอ่อที่ที่ที่ชัดเจนหน่อยก็มีกลุ่มค้าปลีกนี่แหละครับ นะแล้วก็กลุ่มโรงพยาบาลแต่มุมมองของพี่เปียกกับผมเนี่ยมองเหมือนกันเลยคือมันมีโอกาสซื้อหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาล
ครับ
เพราะกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมันจะลงเป็นรอบขึ้นเป็นรอบนานๆเลยนะครับ
ครับ
ไอตอนที่มันขึ้นสูงสูงสุดๆนะช่วงโรงพยาบาลเนี่ยคือช่วงโควิดหลังโควิดนะขึ้นกระฉูดเลยเพราะว่าคนป่วยเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
นะแต่หลังจากโควิดนี่ก็เริ่มดาวลงแล้วก็จบรอบไปนะฉะนั้นเนี่ยก็นานๆเราได้ซื้อทีเราก็ซื้อเล่นรอบไปแต่ว่ากลุ่มค้าปลีกมันยังมีปัจจัยที่มัน
ครับ
มันยังมีคำถามนะฮะพี่เปียก <laughs> มันยังมีคำถามว่าเอ๊ะมันจะไปทางไหนอะไรยังไงคือมันยังไม่เห็นสัญญาณฟื้น
คุมไม่ได้นะ อืม อืมอืม
นะแต่ถามว่าอยากจะเก็บยาวๆก็เราก็เลือกตัวใหญ่เหมือนเดิมนะถ้าเราจะเลือกก็เลือกซีพี
ครับ
โอ อะไรเงี้ยนะฮะ นะก็เอาตัวใหญ่ไว้ก่อนนะก็ไม่ต้องไปซื้อทุกตัวเหมือนกันนะก็เลือกอชอบตัวไหนก็เลือก
ใช่
ซี พี เอ็กซ์ ก็ลงเยอะลงลึก ซี พี โอ ก็ลงลึก บี เจ ซี ก็ยิ่งลึก นะชอบดูโฮมชอบ global ชอบโฮมโปรก็ว่าไปแต่ว่ามันต้องบอกเรียนให้ทราบว่ามัน สัญญาณทางเทคนิคมันมันซึมระยะยาวก็ใช้เวลาเป็นปีนะฮะใช้เวลาเป็นปี
ครับเป็นปีของมันมันระดับมันของของหมอก็มีสองสามปีนะกว่าจะฟื้น
ใช่ครับก็ หนึ่งถึงสาม ปีใหญ่ๆเลยนะครับ